ช่วงเย็นๆแบบนี้มาวิ่งออกกำลังกายกันครับ ที่บริเวณ จุดชมวิว ลานจอดรถน้ำตกเฒ่าโต้ โค้งปู่หลุบอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ อากาศบริสุทธิ์มากครับ หนองบัวลำภู เมืองน่าอยู่น่าเที่ยวครับ จุดชมวิวน้ำตกเฒ่าโต้ ตั้งอยู่ริมถนนหมายเลข สองหนึ่งศูนย์ เส้น อุดรเลยครับ โค้งศาลปู่หลุบก่อนลง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ แวะมาได้ทุกวันนะครับ มา ชมวิวพระอาทิตย์ตกดินครับ สวัสดีครับ